สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับการอ่านไพ่ดวงความรักคนโสดนะคะ แต่ว่าโสดไม่ โสด ไม่รู้ว่าโสดแบบไหน โสดแบบรอคอย <laughs> โสดแบบรอคอยหรือเปล่า ไพ่มีผลตั้งแต่วันนี้นะคะ ที่ทุกท่านดูคลิปนะคะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าที่เอฟออกคลิปใหม่มาให้นะคะไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็อาจจะสลับกันบ้างในตัวตนของคุณและคนรักของคุณ และ คนรักของคุณน่ะคือคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันในเวลานี้นะคะ และถ้าหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจนะคะ อย่าเก็บไปคิดใส่ใจถือว่าฟังนิทานสนุกสนุกจากเอฟนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะเดี๋ยวเอฟจะกรอกไว้ที่ช่อง description ข้างล่างและความคิดเห็นด้านล่างให้นะคะ ว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้อัดคลิปดึกหน่อยนะคะ ตอนนี้ ไพ่ใบแรกของเขาได้อะไร ใบแรกของเขาได้8ถ้วย คุณอาจจะมี คนรักในอดีตที่ผ่านมา และเขาจากคุณไป ในไพ่ในตัวตนของในอนาคตของคุณก็ได้8ถ้วยเช่นเดียวกัน มันทะแยงมุมและเอฟคิดว่ามันเชื่อมโยงกัน น่าจะเป็นเรื่องราว ทั้งสองคนนี้น่าจะเชื่อมโยงกัน 8ถ้วย มีใครสักคนหนึ่งหันหลังเดินจากคุณไป และคุณยังเฝ้าคอย อยากให้เขากลับมาหาคุณอยู่เสมอเลยนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่2ถ้วยการเฝ้ารอคอยแล้วก็6ถ้วย เฝ้ารอคอยการกลับมาของใครสักคนหนึ่งในอดีตของคุณ คนผู้นี้จากไปและอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ 8ถ้วยเด็กถือไม้เท้าเขาอาจจะไปเริ่มต้น อยากจะมีชีวิตใหม่ อาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะหลงลืมคุณไปในสักวัน อยากจะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิต โดยที่ไม่มีคุณ แต่เขาคิดผิด เขาคิดผิดค่ะ เพราะว่าหนทางข้างหน้าของเขานั้นคือ Tower Tower นะ ชีวิตของเขาอาจจะกำลังประสบปัญหาอะไร ครั้งใหญ่ในชีวิตอยู่นะคะ และตอนนี้เขาต้องพยายามต่อสู้และฝ่าฟันอุปสรรคไปอย่างมากมายเลย Chariot เขาเจอปัญหาใหญ่ในชีวิตอยู่ณเวลานี้ ซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถสั่นสะเทือนชีวิตทั้งชีวิตของเขาได้เลยนะคะ ใจเขาได้อะไร ใจเขาที่มีต่อคุณ The World สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะลืมคุณไปนั้นมันไม่จริง คุณยังคงเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่เสมอเลยนะ The World คุณยังคงเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่เสมอ คุณเป็นสิ่งที่เขาเมื่อเขาได้ระลึกถึงคุณเมื่อใดเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขใจเมื่อนั้น 3ถ้วย คุณยังคงเป็นความสุขใจของเขาอยู่เสมอเมื่อเขาได้นึกถึงและคิดถึง และคุณยังคงเป็นสมบัติอันมีค่าของเขาอยู่เสมอ เขาคิดว่าคุณนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาได้เคยพบเจอมาบนโลกใบนี้ 1เหรียญ เขาคิดว่าคุณนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาได้เคยเจอ บนโลกใบนี้นะคะ ทำไมเอฟถึงอ่านอย่างนี้ เพราะว่าเอฟจับไพ่ได้ไพ่ใบนี้ Treasure your loved one สมบัติของคุณคือคนที่คุณรัก คุณเป็นสมบัติอันล้ำค่าในชีวิตของเขานะ เป็นสมบัติที่เขา เป็นสมบัติที่เขาค้นพบค้นเจอ และเขาคิดว่าจะเก็บคุณเอาไว้ในดวงใจเป็นสิ่งมีค่าที่สุดใน หัวใจของเขาตลอดไป นั่นคือสิ่งที่เขาคิด คุณเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสุขของเขา ในฝั่งของคุณได้อะไร ตัวตนของคุณได้ก้าวไม้เท้า ก้าวไม้เท้า แล้วก็เดท ชีวิตของคุณก็ปั่นป่วนกันพอๆกันกับเขานั่นแหละค่ะ คุณรู้สึกว่าเมื่อเขาคนนี้หันหลังเดินจากคุณไป ก้าวไม้เท้า หันหลังเดินจากคุณไป เดท จบความสัมพันธ์นี้ไป คุณรู้สึกว่า คุณพยายามเหมือนหลอกตัวเองว่ามันยังไม่จบ ก้าวไม้เท้า คุณเหมือนอยากยื้อ อยากยื้อ อยากหลอกตัวเองว่ามันยังไม่จบ และคุณเฝ้ารอคอยการกลับมาของเขาอยู่เสมอ สองไม้เท้า หกถ้วย คุณเคยเฝ้ารอคอยการกลับมาของเขาอยู่เสมอ แล้วในใจของคุณได้อะไร และการเฝ้ารอคอยการกลับมาของเขานั้นก็ทำให้คุณ ออกไปจากทุกข์ไม่ได้สักที 8 ดาบ The Hermit คุณหม่นเศร้าและจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกรอคอย และไร้ซึ่งหนทางจะไปต่อ คุณจึง น่าจะเปลี่ยนวิธีการรักเขาแล้ว หากคุณยังรักเขาแบบเดิมโหยหารอคอยและ ไม่ยอมรับความจริงอยู่เช่นเดิม มันจะทำให้คุณ ไม่สามารถเดินหน้าไปต่อกับชีวิตของคุณได้ เรียกว่าในใจของคุณอยู่ๆคุณก็ พ้นทุกข์หมดทุกข์หมดโศกและ อยู่ๆก็คิดได้เองว่าควรรักเขาแบบไหน รักเขาอย่างไร The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเกิดขึ้นในใจของคุณ The Sun อยู่ๆคุณก็ได้รับแสงสว่างแห่งปัญญา แห่งสติปัญญา คุณรู้จักรักเขาแบบไร้เงื่อนไขโดยไม่ทิ้งตัวเองแล้ว คุณรู้จักให้ความรักกับเขาโดยยังคงความรักในตัวเองอยู่ คุณรู้จักรักแบบเมตตากรุณา มุทิตาแถมอุเบกขา <laughs> วางเฉย พรหมวิหารสี่วางเฉยความรักของพรหม ผู้ให้ผู้อยากให้เขามีแต่ความสุขใจ ผู้อยากช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ผู้ดีใจและน้อมใจไปยินดีกับชีวิตเขาหากชีวิตเขาอยู่ดีมีสุขและปล่อยวางเมื่อ เขาจะไม่กลับมาอีกคุณก็ปล่อยวางเขาไปได้ นั่นแหละ Empress รักคนอย่างนั้นนะคะ วิธีการรักของ Empress คืออย่างนั้น และคุณเปลี่ยนวิธีการรักมารักแบบใหม่ทำให้ใจของคุณเป็นสุขขึ้นมาอย่างมากมาย ทั้งที่ไพ่2ใบแรกมันเป็นไพ่ที่ย้อนแย้งกันมากเลยนะ Hermit คนที่ยังยึดติดอยู่กับอดีต8ดาบ ออกมาจาก ความทรงจำที่ยึดติดของตัวเองไม่ได้ ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่าอยากให้เขากลับมาหา และไม่สามารถยอมรับความจริงได้สักทีคุณหม่นเศร้าอยู่นาน แล้วอยู่ๆคุณก็หมดเคราะห์หมดโศกโดยพระอาทิตย์ปรากฏขึ้นในใจของคุณ คุณกลายมาเป็นคนที่มีความรักอย่างไร้เงื่อนไข อย่างไรก็ได้ขอเพียงเธอมีความสุข แต่ไม่ใช่ว่าขอเพียงเธอมีความสุขและฉันจะทุกข์อยู่ตรงนี้นะ ไม่ เพราะฉันก็จะเป็นสุขใจเหลือเกินอยู่ตรงนี้ในที่ของฉันเช่นเดียวกัน นั่นคุณจึงปลดปล่อยตัวเองออกมาเป็นอิสระจากความทุกข์ใดๆได้นะคะ ในอนาคตของคนทั้งคู่จะเกิดอะไรขึ้นมาดูที่ฝั่งของเขาก่อน Hermit และสามดาบ อนาคต เขาจะรู้แล้วว่าความเจ็บปวดนั้นไม่เคยหายไปไหน และอะไรทำให้เขาเจ็บปวด เพราะว่าเขามีความรักแท้ให้กับคุณนั่นเอง เพราะว่าเขารักคุณจริงๆนั่นเอง เพราะว่าความรักนี้มันไม่สามารถที่จะ ตัดขาดไปได้ง่ายๆ ให้แค่เวลามากระทำให้มันหายไป ให้แค่ระยะทางมาทำให้มันเลือนลางนั้น ไม่ได้ ทำสิ่งนั้นไม่ได้เลย ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้เลย เขาเจ็บปวดอยู่เสมอ และเขารู้แล้วว่านี่คือความรักชัดเจนขึ้นมาในหัวใจของเขาในอนาคต 1ดาบแล้วก็2ถ้วย 1ดาบแล้วก็2ถ้วย เขาชัดเจนเลยแหละ ว่านี่คือความรักแท้ของเขานะคะ และคนคนนี้จะภาคเพียรและทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณ ในวันที่เขาพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณแล้ว ราชาถือเหรียญ 6คทา เอฟก็อ่านไพ่ตาม เหตุการณ์ที่ไล่เรียงมาจากไพ่ที่เปิดไพ่ได้มันเป็นเช่นนี้ เขาจะกลับมาในวันที่เขาพร้อมที่ จะมีคุณในชีวิตแล้ว 6 คทา ราชาถือเหรียญ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ เขากำลังประสบปัญหาในชีวิตของตัวเองอยู่เหมือนที่เอฟอ่านได้ตอนแรกนะ Tower เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน สถานะทางการเงิน สถานะทางสังคม อะไรต่างๆทุกอย่างไม่เอื้ออำนวยให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอย่างมีความสุขได้ เพราะฉะนั้น เขาจะลองวัดดวงวัดใจกับโชคชะตา เขาจะวัดใจวัดดวงกับพรหมลิขิตดูซิว่า จะมีโชคชะตาที่จะได้อยู่คู่ครองคู่กับคุณหรือเปล่า ซึ่งเอฟคิดว่าได้อยู่ครองคู่ เพราะอะไร เพราะ2ถ้วย เอฟมีไพ่ทาโร่ประจำการอ่านอยู่4สำรับ 2ถ้วยขึ้นมาทุกสำรับเลย4คู่4ใบเลยนะคะ เอฟคิดว่านี่แหละคู่แท้และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการพิสูจน์รักแท้ของเขาและคุณ นะคะ คนคนนี้จะใช้ พลังใจในการวัดดวง อย่างไรเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะอุปสรรคในชีวิตของตัวเองและกลับมาหาคุณ โดยที่ไม่มีการส่งสัญญาณใดๆมาบอกให้คุณรอคอย โดยที่วัดใจ โดยที่พนันลงไปที่ใจของคุณเลยว่าคุณจะรอคอยเขาหรือไม่ก็ตาม ยังไงเขาจะกลับมาหาคุณ หากมาถึงวันนั้นคุณไม่กลับหวนกลับไปหาเขาอีกแล้วก็ไม่เป็นไรขอแค่ได้เขาได้เพียงได้หวนกลับมาเพื่อบอกว่าเขารักคุณจริงๆ แค่นั้นก็เพียงพอ หรือหากเขาจะโชคดีกลับมาและได้มีโอกาสได้บอกรักคุณ ได้มีโอกาสได้ขอโอกาสจากคุณและคุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง เช่นนั้นก็จะถือเป็น โชคใหญ่อันมหาศาลในชีวิตของเขาด้วยเช่นกันนะคะ อนาคตของคุณได้อะไร คนที่เดินจากคุณไปนะ8ถ้วย เขายังเฝ้ามองคุณด้วยความรักอยู่เสมอนะคะ เขายังห่วงหาอาทร เขายังส่งความรักมามอบให้กับคุณอยู่เสมอ อัศวินถือถ้วย ตัวเขาจากไปจากไปไกลเพียงกายใจเขาส่งความรัก มาสถิตเอาไว้ที่ใจคุณเสมอนะ คุณถึงได้รู้สึกเข้มแข็งได้มากมายประดุจดังได้เป็นคนรักอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละอยู่ๆใจคุณถึงได้ เบิกบานและรักในตัวเอง และไม่จำเป็นต้องร้องขอความรักจากเขาเลย เพราะคุณรู้สึกว่าความรักนั้นอยู่ที่คุณอยู่แล้ว เพราะว่าเขานั้นพยายามส่งความรักมาที่คุณตลอดเวลาอยู่แล้ว ราชาถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยราชาถือไม้เท้า เพราะเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่ออธิษฐานร้องขอให้คุณได้รับรู้เถิดว่าคุณถูกเขารักอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ สองถ้วย นี่สองถ้วย มาในอนาคตของคุณทั้งคู่เลย เพราะเขาผู้นี้มีโชคชะตาที่จะต้องเป็นสิ่งนี้ค่ะ Emperor จักรพรรดิ และจักรพรรดินีขึ้นมานี่คือคู่กันนะนี่ เพราะเขาผู้นี้มีโชคชะตาที่จะเป็นสิ่งนี้ให้กับคุณ ที่จะเป็นพื้นที่ที่มีความสุขให้กับคุณ เพื่อที่จะเป็นคนที่ปกป้องดูแลและเอาใจใส่คุณได้ในอนาคต เพื่อที่จะเชิดชูคุณให้คุณได้อยู่ในชีวิตของเขาอย่าง ภาคภูมิใจในตัวตนของเขาได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ความรักแท้ของคุณและเขา อนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ไฮโลแฟนต์ขึ้นมาบอกว่าอนาคตของคุณน่ะ เหมือนถูกผูกมัดกันมาแล้วตั้งแต่แรก เหมือนถูกผูกมัดกันมาแล้วตั้งแต่แรก คุณเหมือนมีความเชื่ออยู่เสมอ ว่าเขาเป็น คู่แท้ของคุณ คุณมีความเชื่ออยู่เสมอว่าเขาไม่มีวันทำร้ายคุณ คุณเชื่ออยู่ในตัวเองอยู่เสมอว่าเขารักคุณ แต่ในอดีตคุณอาจจะยังไม่เคยเรียนรู้วิธีการ ปล่อยวาง ปล่อยวางและยินดีในความสุขของคนรักของตัวเองแม้ไม่มีเราอยู่ คุณจะต้องฝึกทำสิ่งนั้นให้ได้แล้วมันจะสมบูรณ์ในจิตใจของคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่ มีความรักได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตนะคะ เพื่อรองรับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้จากคู่แท้ในอนาคตนะ เพราะคนคนนี้เป็นคู่แท้ เป็นคู่แท้ เป็นผู้มาส่งเสริม เป็นคนที่จะ ทำให้คุณได้รับความรักอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคต The High Priest หรือ The Hierophant บ่งบอกมาว่าคุณและเขาถูกมั่นหมายกันมาแล้วตั้งแต่แรกนะ The Star ราชาถือเหรียญ การมาของเขาในอนาคตนะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการ เยียวยาความรู้สึกของคุณ The Star The Star หรืออีกในหนึ่งเขา เฝ้ามองคุณและร้องขออธิษฐานถึงคุณอยู่เสมอ อธิษฐานอยู่เสมอให้มีโอกาสให้ตัวเองนั้นมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ต่อสู้เพื่อความรักที่เขามีต่อคุณ อัศวินถือดาบ เขาจะต่อสู้เพื่อความรักที่เขามีต่อคุณ สองถ้วย สองถ้วยชุดที่3 6ถ้วย และการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งของคู่แท้ของโซเมตนะคะ ไม่เรียกว่าคู่แท้เราจะเรียกว่าอะไรอีก เอฟยังไม่เคยจับไพ่ได้แบบนี้เลย ทั้ง4สำรับได้2ถ้วยมาหมดเลยนะคะ ไพ่แนะนำออกมาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งเคราะห์กรรมสำหรับคุณและเขาที่จะต้องรับกรรมในเรื่องราวของความระทมทุกข์ในเรื่องความรัก คุณหนีไปไหนยังไม่พ้น หากมันจำเป็นจะต้องรับจงรับเอามาและรู้จัก แปลเปลี่ยนไปเป็นการปล่อยวางแปลเปลี่ยนจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะต้องได้สมใจไปเป็น ความยินดี ความชื่นชม และรู้สึกว่าเป็นสุขได้ไหม หากตรงนั้นไม่ใช่เรา คุณต้องรู้จักทำสิ่งนี้ให้ได้นะคะ เพราะมันเป็นโชคชะตาที่คุณต้องได้รับ คุณจะรับเอามาด้วยความเข้าใจ เข้าอกเข้าใจและฝึกฝนตนให้เป็นเช่นนั้น หรือจะรับเอามาอย่างแบบโทษทุกอย่างตลอดเวลา ทำตัวร้ายกาจกับทุกอย่างตลอดเวลา และหาความสุขไม่ได้เลย หาความสุขในชีวิตไม่ได้เลย นอกจากการระทมทุกข์ สาปแช่งด่าทอ อะไรก็ตามที่เป็นการ ไม่สมกับการเป็นสมบัติอันล้ำค่าในชีวิตของใครเลยนะคะ ไพ่บอกว่ามันเป็นฤดูกาลที่คุณต้องรับเอา ฤดูกาลที่เขาต้องรับเอา รับเอาเถิดและรู้จัก เอาสิ่งนั้นมาพัฒนาใจของตัวเองให้มีพลังงานแห่งความรักในระดับสูงขึ้น และคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณ รักได้อย่างสบายใจ คราวนี้คุณจะเป็นคนที่รักคนได้อย่างสบายใจนะคะ และไพ่ออกมาบอกว่า The Sun การข้างหน้าของคุณคือ The Sun ขึ้นมาเป็นใบที่2 พระอาทิตย์ขึ้นในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้ความรักที่สว่างเจิดจ้าและยิ่งใหญ่เป็นรักแท้ 6 เหรียญ 2 ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว 2 ถ้วยจาก4สำรับเลย 2 ถ้วยจาก4สำรับเลย ไม่เรียกว่าคู่แท้ จะเรียกว่าอะไรอีก ไม่เรียกว่าคนในดวงใจ จะเรียกว่าอะไรอีก คุณนั่นแหละ คือคนที่เขารักที่สุดในชีวิตนี้เลยนะคะ ไม่มีอย่างอื่นมา พรรณนาได้อีกแล้ว นอกจากสิ่งนี้ คุณเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของเขา เป็นความสุขของเขา เป็นสมบัติอันล้ำค่าในชีวิตของเขา ดอก คอริโอโซ ไม่ใช่สิ <laughs> เอฟอ่านผิด คอริ ออปซิส คอริออปซิส นะคะ always joyful คุณเป็นความสุขตลอดกาลของเขา คุณเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสุขตลอดกาลของเขา ในความทรงจำของเขามีคุณประทับไว้เช่นนี้ตลอดกาล Spirit Animal บอกว่าจิตวิญญาณของ Bee Spirit จิตวิญญาณของผึ้งบอกว่า Sweet Result Await การรอคอยผลลัพธ์ที่แสนหอมหวานกำลังจะได้มา คุณจะได้รับผลลัพธ์อันแสนหอมหวานนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยยิ่งนักและเป็นไพ่หมายเลข7ไพ่หมายเลข7มันเป็นหมายเลขของดาวเสาร์การรอคอยนั้นเนิ่นนานแน่นอนแต่มันแสนคุ้มค่าและหาสิ่งใดมาเทียบเทียมได้ยากเหลือเกินนะคะความรักที่แสนหอมหวานนี้ต้องใช้เวลาเพาะปลูกต้องผ่านการทดสอบของระยะเวลาต้องผ่านการทดสอบดวงใจ และเมื่อเวลาผ่านไป ความรักนั้นยังคงเป็นปึกแผ่นและแน่นแฟ้นอยู่คุณจะรู้เลยว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะมาพรากคุณทั้งสองออกจากกันได้นะคะผลลัพธ์อันแสนหอมหวานจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า Treasure your loved one สมบัติของคุณคือคนที่คุณรัก คุณนั้นเป็นสิ่งนั้นให้กับเขา เป็นสมบัติที่มีคุณค่าที่สุดในหัวใจของเขาเลย Angel of Balance นางฟ้าแห่งความสมดุล นางฟ้าแห่งความสมดุล ต่อให้คุณเป็นคนแสนดีเท่าไหร่ มากมายเท่าไหร่ รักเขามากมายเท่าไหร่ คุณต้องรักตัวเองด้วย คุณต้องอย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมซึมเศร้าไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยปละละเลย ไม่ให้ความสำคัญ ไม่เติมคุณค่า ไม่หาอะไรดีๆให้กับตัวเอง จงสมดุล คุณรักเขามากมายเท่าไหร่ คุณต้องรักตัวเองให้มากยิ่งกว่าเขา หรือหากมากยิ่งกว่าเขาไม่ได้ก็ต้องพอๆกับเขา เท่ากันกับเขา เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้เรี่ยวแรงและพลังใจทั้งหมดดูแลตัวตนของตัวเองที่เป็นสิ่งที่เขารักนะคะ มาดู Romantic Angel แล้วก็ Unicorn ซี Unicorn อยากจะบอกอะไร แป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วค่ะ มาดู Unicorn นะคะว่า Unicorn อยากจะบอกอะไร เพื่อนๆชาวธาตุน้ำบ้าง Healer Healer เยียวยา การเยียวยา ผู้เยียวยา Balance Balance สมดุล Receive Receive การได้รับ จงเยียวยาตัวเอง จงอย่าอยู่ในความหม่นเศร้าอะไรให้นานไปกว่านี้เลยนะคะ คุณต้องพยายามสมดุลความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ มันเหมือนจะเป็นการย้อนแย้งกันนะ ที่เอฟกำลังจะแนะนำนี้ ที่เอฟพูดว่าเขาจะกลับมา แต่เอฟก็จะไม่ให้รอคอย อย่าได้รอคอย การรอคอยมันจะเหมือน มันไร้จุดหมายในชีวิต และคุณจะไม่เอาเวลาไปทำอะไรที่มันดีๆ ให้คุณปล่อย เหมือนคุณยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ให้คุณปล่อย เพื่อที่คุณจะได้เป็นอิสระ และจะได้เบิกบานอย่างเต็มที่ที่จะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าให้คุณหมดรัก ตัดขาด คุณยังรักเขา เก็บเขาเอาไว้ในความทรงจำอยู่เสมอ แต่ให้ยอมรับความจริงว่า ณ เวลานี้เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราต้องเดินหน้าต่อ แล้วเราต้องมีความสุขกับอะไรที่มันอยู่รอบตัวเราให้ได้ กับตัวเราเองแค่คนเดียวให้ได้ คุณต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ นั่นคือการเยียวยาตัวเองด้วยการรับความจริง รับความจริงและก็สมดุลความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วคุณมารอดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมการได้รับ receive แล้วคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวังนะคะ ทำให้ได้โดยไม่ต้องหลอกตัวเองนะ อย่าหลอกตัวเอง ทำให้ไม่ได้จริงๆ เลิกคิดเรื่องของเขา รักเขา รักเขาหมดทั้งหัวใจนี่แหละ แต่เลิกคิดเรื่องของเขานะคะ กลับมาคิดเรื่องของตัวเอง ชีวิตของตัวเอง อนาคตของตัวเอง การดูแลตัวเองเถิด ต้องทำสิ่งนั้น แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์อันหอมหวานกำลังจะมาถึงคุณในอนาคต เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับชะตากรรมและโชคชะตาของคุณ เพราะคุณต้องผ่านบทเรียนการอยู่อย่างมีความสุข การรักษาแผลใจให้ได้ด้วยตัวเองก่อนที่จะได้รับความรักที่สมหวัง หากคุณยังไม่ผ่านบทเรียน สิ่งดีสิ่งอื่นก็ยังไม่สามารถส่งมาหาคุณได้ เพราะมันเป็นรางวัลหลังจากที่คุณสอบผ่านแล้วนั่นเองนะคะ มาดู Romantic Angel สิ Romantic Angel อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวธาตุน้ำบ้างคะ True Love This is the romance of a lifetime นี่คือความรักแท้หนึ่งเดียวในชีวิตนี้ รักแท้คืออะไร คุณและเขาจะได้รู้ร่วมกันในชีวิตนี้แหละค่ะ นี่คือความรักแท้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียใจไปเลยหากเจออะไรก็ตามที่ผ่านมาในชีวิต คุณได้พบกับความรักแท้แล้ว และเมื่อคุณมีรักแท้ในหัวใจ ใครเล่าจะมาบอกคุณได้ว่าคุณเป็นพวกไม่สมหวังในความรัก เมื่อคุณรู้จัก ก็เท่ากับว่าคุณได้มันมาแล้ว ก็เท่ากับว่าคุณสมหวังแล้วนั่นแหละ มันจะแตกต่างอะไร <laughs> Reconciliation อุตส่าห์บอกว่าไม่ให้เพื่อนๆรอเนาะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาอย่างโจ่งแจ้งเลยว่ามันคือการหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง Someone from your past is returning to your life ใครบางคนจากอดีตของคุณกำลังจะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คนผู้นั้นคือรักแท้ของคุณนะคะ Give your relationship a chance. Work on your partnership. ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ปฏิเสธไม่ได้เลย เอฟอ่านเฉยๆออกไปนอกเหนือจากนี้ไม่ได้เลย เอาละเขาจะหวนกลับมานะคะ แต่ไม่อยากให้รอเลย เอฟอยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับตัวเอง มีความรักแท้แบบพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตา มีความหวังอยากให้เขาผู้นั้นมีความสุข ลงมือช่วยเขาให้เขามีความสุข รู้สึกยินดีและชื่นชมกับความสุขในชีวิตของเขา และปล่อยวางหากคนผู้นั้นกำลังเจอเรื่องราวทุกข์ร้อนระทมใดๆ เราก็ปล่อยวางโดยคิดว่าเขาเข้มแข็งเดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ในชีวิตของเขา เพราะเขาเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว คนที่ฉันรักนั้นต้องเป็นผู้เข้มแข็งอยู่แล้วแหละ ไม่งั้นฉันก็ไม่รักเธอหรอกตั้งแต่แรก คนที่จะได้หัวใจฉันไปตั้งแต่แรก เธอผู้นั้นต้องเป็นผู้เข้มแข็งอยู่แล้ว เพราะฉันมองเห็นสิ่งนั้นในตัวตนของเธอ คุณต้องคิดอย่างนี้ เพราะว่าฉันมองเห็นสิ่งนั้นในตัวตนของเธอตั้งแต่แรกแล้วฉันจึงได้มอบหัวใจให้เธอ เพราะฉะนั้นคุณปล่อยวางเขาได้เลยชีวิตของเขาต้องผ่านบททดสอบที่สั่นสะเทือนชีวิต เพื่อจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เขาอึดถึกและบึกบึนพอสมควรเลย รู้เอาไว้ก็พอว่า เขารักคุณ แค่นั้นก็พอ และ รักแท้จะหวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งอย่างแน่นอน ไม่น่าล่ะถึงเปิดได้ไพ่แบบ โอเวอร์มากเลย เปิดได้ไพ่แบบ ไพ่สองถ้วยออกมาแบบสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองจริงๆเลยนะคะ คุณสมหวังในความรักกับคนที่เป็นรักแท้ของคุณแน่นอนในชีวิตชาตินี้ แต่คุณอย่าลืมเพราะว่าไพ่สมดุลออกมาหาคุณ นางฟ้าแห่งความสมดุลแล้วก็ balance นี่ออกมาบอกอะไรมันต้องมีอะไรที่สำคัญในที่นี้ คุณจะต้องเป็นทุกอย่างอย่างสมดุล คุณแสนดีได้ คุณมีรักแท้ให้กับเขาอย่างไร้เงื่อนไขได้ แต่สิ่งนั้นคุณต้องให้ ตัวคุณเองด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคนโสดทุกคนเลย เป็นสิ่งที่แสนดีจริงๆ และเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ จากที่การอ่านไพ่ในครั้งนี้ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เท่านี้นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า